สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางตัวเลขผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทาง รวมเด่น7เซียนเนาะค่ะ เด่น7เซียน แล้วก็แนวทางของ7เซียนในคลิปนี้คลิปเดียวกันเนาะก็คือจะมี รวมของเด่น7เซียน แล้วก็แนวทาง7เซียน ปกติล็อกกิ๊กจะลงเด่น7เซียน เด่น9เซียน แล้วก็รวมเซียนพร้อมกันเนาะแต่ในคลิปนี้ล็อกกิ๊กจะเอามาลงก่อนเพราะว่าแนวทางของ7เซียนมาครบพร้อมกันเนาะค่ะล็อกกิ๊กก็เลยสิเอามาลงในคลิปนี้ เพื่อ FC อยากได้เด่น7เซียน ไปไว้พิจารณากันก่อนวันจันทร์เนาะเสาร์อาทิตย์ก็จะได้เบิ่งกันยาวๆโดนๆไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งเจ็ดเซียนเนาะก็สิมีของเจตาพารวย เจปากแดง อเพชรชอชัยชาญ ล็อกอุดร ล็อกหนองบัว แล้วก็ ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ กับแนวทางของทั้งเจ็ดเซียน กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ FC แฟนคลับทุกทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเด่นเจ็ดเซียน แล้วก็แนวทางของทั้งเจ็ดเซียนกันเลยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นของเด่นเจ็ดเซียนเนาะเรากิ๊กจะสรุปให้ก่อนเอาขึ้นมา เริ่มแรกเลย เผื่อ FC จะได้บ่ต้องรอนานเนาะเอาของรวมเซียนของเด่นเจ็ดเซียนกันก่อนนะคะเด่นเจ็ดเซียนกับแนวทางเลขเด่นงวดที่ผ่านมาต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆเด้อค่ะ ที่ไม่เข้าเนาะที่บ่เข้าเด่น2รองที่4เนาะจับคู่ชนกันกะหลุดไปเนาะค่ะ ไม่มีเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าตั้งสองงวดติดเนาะค่ะ วันที่27วันที่25แล้วก็ที่ผ่านมาก็เข้าตัววินตัวรอง ตัวเด่นเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาหลุดไปเนาะต้องขออภัย FC ทุกๆท่าน สำหรับคนที่รอคอยติดตาม แอดก็จะลงให้ควบคู่กันไปเนาะพอดีได้มาครบทั้ง7เซียนแล้วเราก็เลยจะลงในคลิปนี้เลย จะบ่รอไปลงพร้อมกับเด่นเก้าเซียนแล้วก็รวมเซียนทุกสำนักเนาะ ลงให้ในคลิปนี้ ต้องงวดค่ะสำหรับเด่น7เซียนกับเลขเด่นงวดนี้เด่น3กับ1ค่ะ เด่นที่3กับ1รองที่2เนาะค่ะ จับคู่ชนงวดนี้บ่หลายหางค่ะ งวดนี้ชนกันแค่35 14 15 22นี่แอดติดเบิ้ลให้ซื่อๆเนาะเพราะว่าเลข2ไม่มี บ่มีเลขชนเลยสำหรับแนวทาง ของรวมเซียนของเด่น7เซียนเนาะค่ะ เด่นที่3กับ1เลขรองที่2ค่ะ จับคู่ชนมี35 14 15แล้วก็22เนาะสำหรับเลขเบิ้ล ของเด่น7เซียนแคปหน้าจอเนาะค่ะ มาต่อกับแนวทางค่ะแนวทางของเจตาพารวยมาต่อกับแนวทางของทั้ง7เซียนเนาะ ของเจตาพารวยเข้าไปที่ตัวรองเนาะ เด่นที่3รองที่7เข้าตัวรองสำหรับรอง7แนวทางของเจตาพารวย คืนวันศุกร์ที่ผ่านมา2ตัวไม่เข้าเนาะค่ะ3ตัวยังบ่มาต้องขออภัย FC สำหรับใครที่ จับตามองตัวเน้นตัวเจาะแต่ว่าสายวิ่งสายรูดของเจตานี่ถือว่าเดินดีเนาะหน่อยที่จะรูด หน่อยอยู่ที่จะรูดก็มีบ้างบ่แม่นว่าจะบ่รูดเลยเนาะค่ะ ก็มีแต่ว่าเดินดีตลอดเนาะสำหรับแนวทางของเจตา อันลาวพัฒนาต่องวดค่ะสำหรับของเจตาพารวยสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นที่3ค่ะรองที่9 2ตัวให้ที่93 94 35 32เน้นที่35กับ94ค่ะ เบิ้ลที่99กับ33 3ตัวให้ที่935 932 393เน้นที่935ค่ะสำหรับเลข3ตัวของเจตาเนาะค่ะ เด่นที่3 2ตัวเน้นที่35กับ94ค่ะเลข2ตัวเนาะเลข3ตัวก็เน้นที่935ค่ะของเจตาแคปหน้าจอไปต่อเนาะ มาต่อของเลขล็อกอุดร ล็อกอุดรเข้าแต่ตัวเด่นเหมือนกันค่ะงวดที่ผ่านมาวันพุธก็เข้าตัวเด่นเนาะ เข้าตัวเด่นแล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะ2งวดติดเนาะค่ะสำหรับเลข2ตัวเข้า2งวดติดแล้วก็มายังถือว่าเดินดีสำหรับแนวทางสายเด่นแต่ว่าเลขจับคู่กะ อาจจะรุดไปเนาะค่ะต้องขออภัย FC ที่ตามตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เข้าเด่นที่7ของล็อกอุดร ตามต่อแนวทางใหม่ค่ะสำหรับงวดนี้เนาะ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของล็อกอุดรงวดนี้เด่นที่2รองที่8ค่ะ2ตัวให้ที่28 29 84 85เน้นที่28กับ84ค่ะ เลข2เลขเบิ้ลที่22กับ33ไอ้22กับ88เลข3ตัวให้ที่284 829แล้วก็285เนาะค่ะเน้นที่284ค่ะสำหรับเลข3ตัวเนาะของเลขล็อกอุดร เด่นที่2ค่ะ2ตัวเน้นที่28กับ84เนาะเลข2ตัวย้ำอีกครั้งเนาะค่ะเลข3ตัวกันเน้นที่284ล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลกะ เข้าไปที่ตัวเด่นเนาะค่ะงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าตัวเด่นสายวิ่งรูด ให้เบิ้ล88ออก89เนาะไปบ่ฮอดสำหรับแนวทางเลขจับคู่ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดอาจจะผ่านได้อยู่เนาะสำหรับใครที่ติดตามของล็อกเทียนอยู่เนาะค่ะ ตามต่อค่ะ ตามต่อแนวทางของล็อกเทียนทะเลค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้เด่น 3 ค่ะ รองที่ 1 สองตัวให้ที่ 35 36 18 17 เน้นที่ 36 กับ 17 ค่ะ เบิ้ลที่ 33 กับ 11 สามตัวให้ที่ 135 317 136 เน้นที่ 317 ค่ะ สำหรับเลข 3 ตัวของล็อกเทียนเนาะ เด่นที่ 3 สองตัวเน้นที่ 36 กับ 17 สามตัวเน้นที่ 317 กับ 136 ค่ะ เน้นสองหางเนาะ เลข 3 ตัวของล็อกเทียน แคปหน้าจอจ้า ต่อที่ ช.ชัยชาญค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา คืนวันศุกร์เข้าแต่ตัวเด่นเนาะค่ะ หลังจากที่เข้ามาสองงวดติด ของล็อก ของ ช.ชัยชาญกับแนวทางที่ผ่านมาเนาะ สองงวดติด งวดที่ 3 สุดท้ายของเดือน ยังเข้าเลขวิ่งอยู่เนาะ เลขวิ่งยังมาอยู่สำหรับแนวทาง แต่ว่าตัวเน้นตัวเจาะจับคู่อาจจะไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะ เสียดายวินเนาะค่ะนี่ เลขสามตัวเพิ่นน่ะให้ 647 อยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับ 67 มาใส่กันเนาะ 67 ไม่ใส่ บ่จับมา สำหรับแนวทางของ ช.ชัยชาญ มาก็เลยมาแต่ตัวเด่นเนาะ มาแต่ 6 กับ 4 เพิ่นบ่เอา 7 มา ต่องวดค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของ ช.ชัยชาญ งวดนี้เด่นทั้งสองเหมือนเดิมค่ะ เด่น 3 กับ 7 สองตัวให้ที่ 37 38 74 75 เน้นที่ 74 กับ 38 ค่ะ เบิ้ลที่ 33 กับ 77 สามตัวให้ที่ 374 375 383 เนาะ เน้นที่ 374 กับ 385 ของ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ ถ้าเสียงบ่ชัดบ่เจนกะต้องขออภัยหลายๆ เด้อ เพราะว่าถ้าบ่อัด ล็อกกิ๊กก็บ่มีเวลาอัดเนาะ ถ้ามันมีเสียงเล็ดลอดเนาะ เพราะว่าฝนตกแฮงค่ะตอนนี้ เอฟซีก็เบิ่งแนวทาง แล้วก็แคปหน้าจอเอาก็ได้เนาะค่ะ เบิ่งตัวเลขไปด้วยกัน อาจจะรำคาญเสียงฝนแหน่ <laughs> ก็ต้องขออภัยหลายๆ ถ้าเสียงมันบ่เข้าก็ถือว่าโชคดีไป อันตอนที่เว้านี่อยู่ก็ยังบ่ทันได้สำรวจเบิ่งเนาะ ยังบ่ทันได้สำรวจเสียงเบิ่งอยู่ เพราะว่ามันก็มีช่วงตกแฮง ช่วงตกค่อย สอชัยชาญค่ะแคปหน้าจอแล้วเนาะไปต่อค่ะ ต่อของเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมาของวันศุกร์เนาะเข้าตัวเด่นเด่นที่8ค่ะแต่ว่าตัวเน้นตัวจอรุดไปเนาะค่ะบ่เข้า มาบ่ฮอด เน้นให้บ่ถือหางเนาะเลข3ตัวเลยจับวินบ่ได้สำหรับแนวทางของ ล็อกหนองบัวเพราะว่าเพิ่นก็ให้เด่น4กับ8เนาะมาแต่8เนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้า ที่51เนาะจับคู่หาเข้าที่51กอดคอกันมาพร้อม เลขแนวทางของเลขล็อกหนองบัว ลาวพัฒนาต่องวดจ้ะต่องวดของเลขล็อกหนองบัวกับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่น1กับ2ค่ะเด่นทั้ง2ตัวค่ะงวดนี้เด่นที่1กับ2 2ตัวให้ที่14 15 26 25เน้นที่26กับ15ค่ะเบิ้ลที่11กับ22 3ตัวให้ที่125 214 262เน้นที่262เนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขล็อกหนองบัว เด่นที่1กับ2ค่ะ2ตัวให้ที่26กับ15 3ตัวเน้นที่262กับเลขล็อกหนองบัวเนาะ ต่อที่อเพชรค่ะ แนวทางของอเพชรหลุดไปเนาะต้องขออภัย FC อีกครั้งหนึ่งสำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเขาเนาะค่ะ เข้าที่15จับคู่ให้ที่15เนาะ อาจจะบ่แม่นตัวเน้นแต่ว่าก็จับคู่เขา ต่องวดค่ะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของอเพชรงวดนี้เด่นที่1รองที่8ค่ะ2ตัวให้ที่81 82 15 14เน้นที่81กับ14ค่ะเบิ้ลที่88กับ11เนาะเลขเบิ้ลเลข3ตัวให้3หางมี814 182 818เน้นที่814กับ818ค่ะ แนวทางของอเพชรค่ะแคปหน้าจอเนาะผู้ใดเป็น FC แฟนคลับ รักเดียวใจเดียวของอเพชรจัดไปค่ะสำหรับแนวทางเด่นที่1 2ตัวให้ที่81กับ14 3ตัวให้ที่814กับ818สำหรับตัวเน้นเนาะค่ะ ตามต่อของเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงรุดไปเนาะ ไปต่อตามไม่ค่ะต้องขออภัย FC สำหรับใครที่ติดตามของ เจ๊ปากแดงอยู่เนาะ ขึ้นว่ากับขอโทษขออภัยหลายๆแนวทางมีข่าวมีหลุดเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณเด้อในการเบิ่งในการชมเนาะ ของเจ๊ปากแดงค่ะ ตัว ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เนาะ เด่นที่2กับ5ค่ะงวดนี้เด่นทั้ง2ตัวเนาะ2ยังเน้นให้อยู่ เด่นที่2กับ5ค่ะ2ตัวให้ที่21 20 53 52เน้นที่53กับ20ค่ะเบิ้ลที่22กับ55 3ตัวให้ที่253กับ520ค่ะสำหรับ แนวทางเลขตัวเน้นเนาะแล้วก็มี521เนาะเลข3ตัว3หาง เน้นที่253กับ520ค่ะเลข3ตัว ของเจปากแดงกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา สายวิ่งสายรูดนะชอบก็จัด มักก็ตามต่อเนาะตัวเลขแนวทางของอเพชร เจปากแดง แล้วก็ล็อกน้องบัวค่ะแคปหน้าจอเอาจ้า ชอชัยชาญ มักเซียนใดจากเซียนนั้นเนาะ แล้วก็ล็อกเทียนทะเล ล็อกอุดร เจตาพารวยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบคุณตัวเลขแนวทางของทั้ง7เซียนหลายๆเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ FC แฟนคลับทุกท่านเนาะที่ยังติดตามแล้วก็รับชมตัวเลขแนวทางรอคอยแนวทางจากเซียนที่ตัวเองมักที่ตัวเองชอบเนาะสำหรับลาวพัฒนาต่องวดวันจันทร์ขอให้ FC ทุกๆท่านที่เบิ่งทางช่องของเรากิ๊กโชคดีมีชัย มันมาเฮงๆรัฐบาลไทยก็ขอให้ปังๆต่อด้วยลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ก็ขอให้เฮงๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะและสวัสดีค่ะ